อ่าทำปุ๋ยหมัก สามกองแต่มีคนอยากช่วยอยู่สองตัว แล้วก็ไม่ลุกหนีเลยมิมี่จะทำปุ๋ยหมักต่อค่ะ ต้องลุกแล้วค่ะ มันมันจะลดน้ำ อี เอ็ม แล้วก็ลดน้ำหมักค่ะพี่เนอร์ลุกหนีได้นะคะมันตกกระปรกค่ะ มันตกกระปรก เราทำอย่างนี้เดือนละหนึ่งกอง สำหรับพื้นที่แค่ประมาณ อยู่นี่แค่ประมาณสองงานนะคะ พื้นที่เพาะปลูกอะ แค่สองงาน พื้นที่ไม่ได้เยอะเลย แต่ว่า ก็ใช้ปุ๋ยหมัก เยอะเหมือนกัน ที่จริง การทำเกษตรแบบที่เราทำนี่ ต้นทุนจะสูงมากๆถ้าเราต้องซื้อ เนี่ย ดูจาก ดูจากลำ ปุ๋ยกองนี้นี่เราใช้ลำ เราใช้ขี้ไก่ของตัวเอง ใช้ลำของเราเอง ใช้ลำหนึ่งกระสอบ นะคะ ใช้ลำหนึ่งกระสอบแล้วก็ใช้แกบของเราเอง แกบสิบกระสอบ ที่เราจะเอาลงเนี่ย แต่ถ้าเราต้องซื้อนี่โอ้เฉพาะลำก็กิโลละสิบบาทแล้ว แกบก็กิโลก็กระสอบละห้าบาท ตัวนี้เราต้องไม่ซื้อเกษตรกรทุกคนเนี่ยถ้ามีปัจจัยเหล่านี้เป็นของตัวเองเนี่ย ถึงจะเรียกว่าเป็นการทำเกษตรเพื่อลดต้นทุน นะคะ อ่านะคะวันนี้ เราทำปุ๋ยหมักต่อเนื่องจากกองที่กองไว้เมื่อคืนเมื่อคืนก็ทำมีปุ๋ยหมักสามกองกองใหญ่ กองเล็กสองกอง ทำไมต้องทำปุ๋ยหมัก คนทำเกษตรอินทรีย์ทุกคนนะคะถ้าเราอยากรู้ว่าเขาทำอินทรีย์จริงหรือเปล่าเนี่ยให้ไปตรวจกองปุ๋ยหมักเขานี่นี่มีผู้ตรวจแปลงด้วยนะคะ มีผู้ตรวจกองปุ๋ยหมักด้วย เขาก็จะตรวจกองปุ๋ยหมัก ต้องมีปุ๋ยหมักไว้ในฟาร์มที่เราเห็นสามสามกองนี่พื้นที่แค่ประมาณสองงานนะคะ ที่ทำปุ๋ยหมักเพราะว่าเวลาที่ พืชเขาต้องการทานอาหารนะคะการหมักปุ๋ยนี่จะทำให้อินทรีย์วัตถุแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆนี่ผสมเข้าไปด้วยกัน แล้วก็ถูกย่อยสลายพร้อมที่จะเป็นอาหารพืช พืชจะงามมากๆถ้าปุ๋ยหมักเราหมักที่หมักสมบูรณ์แล้วนะคะเอาไปใส่แค่ห้าวันเอง นะคะ พืชจะเขียวขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือว่าอย่างอื่นก็ตามแต่ถ้าเราไม่หมักปุ๋ยนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะเนี่ยทั้งแกบดิบทั้งอะไรเนี่ยรวมทั้งมูลสัตว์ด้วยนะคะเขาจะไปดึงเอาธาตุอาหารดึงเอาอากาศเอาน้ำเอาออกซิเจนที่อยู่รอบๆพืชนะคะมาย่อยสลายตัวเขาเองใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งเดือนทีนี้พืชก็จะเหลืองลงไปหลายคนก็ถามว่าอุ้ยเอาขี้วัวไปใส่เอาขี้ไก่ไปใส่ทำไมพืชเหลืองทำไมพืชไม่งามที่จริง มันยังไม่ถูกการย่อยสลายหรือหมักที่สมบูรณ์ที่พร้อมเป็นอาหารให้พืชแต่ถ้าเราหมักอย่างนี้นี่ห้าวันเขียวเลยค่ะแล้วก็งามนานมากด้วยเมื่อเทียบกับการใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีอย่างอื่นนะคะ ทีนี้การหมักปุ๋ยหมักยังไงบ้างสูตรที่นี่ใช้ ไม่มีสูตร <laughs> ปุ๋ยหมักไร้สูตร คือมีหญ้าหญ้าที่อยู่ในแปลงนะคะ ที่ถอนออกมาที่ตัดออกมาแล้วก็มาเป็นส่วนประกอบ แล้วใช้แกลบใช้หญ้าใช้มูลไก่ นะคะ แล้วก็ตัวย่อยสลายของเราก็คือกากน้ำตาล ผสมกับพอดอสามแล้วก็พอดอหนึ่ง ซึ่งนุชเป็นหมอดิน นุชก็มีความรู้และมีปัจจัยการผลิตตรงนี้อยู่ ก็ผสมกันนะคะ กองอ่า เศษวัชพืชลงก่อนก็ได้ หรือมูลไก่ลงก่อนก็ได้สูงประมาณ ยี่สิบ เซน แล้วก็ลดด้วยน้ำ น้ำหมักเรานะคะ น้ำนี่เราก็ผสมหลายอย่าง อย่างที่บอกนะคะ มีน้ำเปล่า มีพอดอหนึ่งพอดอสามแล้วก็กากน้ำตาล ลดลงไปชั้นหนึ่งก่อน ชั้นที่สอง อ่าเอาแกบใส่ ก็เอาท็อปปิ้งใส่ด้วยค่ะ ทีนี้ท็อปปิ้งของเราก็คือรำข้าว ชั้นที่สองชั้นที่สามเราก็มาเอาเศษวัสดุเศษหญ้าหรือว่าแกบดิบใส่ต่อนะคะ แล้วก็ชั้นชั้นที่สี่เราก็มาใส่มูลสัตว์ต่อ คือทำเป็นชั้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 นขึ้นไปทุกชั้นเนี่ยต้องใส่ท็อปปิ้งเขา ใส่อาหารของเขาอาหารของปุ๋ยหมัก ที่เป็นตัวเร่งในการหมักได้ดีมากๆก็คือ ตัวรำข้าว แล้วก็ลดทำเป็นชั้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 นขึ้นมานี่แค่สองชั้นกองนี้นะคะ กองนั้นประมาณสี่ชั้น แต่ละชั้นนี่ก็ ผสม กันแล้วก็ลดน้ำให้เกิดกระบวนการหมักที่สมบูรณ์ทีนี้ หลังจากที่เราเสร็จเราก็ต้องคลุมผ้า เพื่อไม่ให้ ศัตรูพืชรบกวน อันนี้คือศัตรูพืช แล้วก็ไม่ให้ ช่วยเร่งการหมักของเขาด้วย เพราะว่าอุณหภูมินี่จะมากขึ้นนะคะสักประมาณเจ็ดวันเรามือมาคำดูจะร้อนมากๆ แสดงกระบวนการหมักเริ่มทำงานแล้ว หลังจากนั้นก็ใช้เวลาไปอีกประมาณ หนึ่งเดือนกระบวนการหมักสูงมากเลยทีนี้หนึ่งเดือน พอครบหนึ่งเดือนแล้วเรามาดูทุกอย่างจะเปื่อยจะยุ่ยสลายหมดเลย จะย่อยสลายหมดเลยจะยุ่ยหมดเลย เราก็เอาไป เพาะปลูกในแปลง ทำให้จุลินทรีย์ทำให้ สารเคมีต่างๆ ที่อาจจะเป็นสารปนเปื้อนต่างๆเนี่ยมันถูกย่อยสลายด้วย แล้วความร้อนมันทำให้เกิดการฆ่าเชื้อโรคด้วย ปุ๋ยหมักเราก็จะสะอาด พืชที่เราปรุงเอาไป ปลูกเนี่ยก็จะได้รับอาหารที่สะอาด ทีนี้ถ้าผู้บริโภคเอาไป ทานสดหรือเอาไปปั่นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่าจะมีอีโคไลไหมมีเชื้ออย่างอื่นไหมเพราะว่าเราหมักอย่างดีในกระบวนการผลิตของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็น สวนผักคนเมืองกินสบายใจค่ะ